สวัสดีครับ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำ ตัวก่อนนะครับ ผมชื่อร้อยโทพรสวรรค์ จันโปรด ตำแหน่งอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารบกนะครับ สำหรับภูมิลำเนานั้น เกิดเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ณ บ้านเลขที่ เก้าสิบสี่ ทับหนึ่ง หมู่ ห้า ตำบลหนองหูวัว อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร วุฒิการศึกษา นะครับ จบเรียนธรรมเก้าประโยคจาก สำนักเรียนวัดราชโอรสาราม วิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ ในระดับปริญญาตรีนะครับ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา และพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต ระดับปริญญาโทจาก มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ ประวัติการศึกษาหลังจากที่รับราชการทหารมาแล้วนะครับ ในเบื้องต้นก็ได้จบปฐมนิเทศอนุศาสนาจารย์รุ่นที่ ห้าทับห้าแปด และ หลักสูตรอนุศาสนาจารย์ชั้นต้น รุ่นที่ สิบทับ หกสิบ การทำงานนะครับ หลังจากที่ บรรจุครั้งแรกนะครับ บรรจุครั้งแรกในตำแหน่งรักษาราชการอนุศาสนาจารย์ศูนย์การทหารปืนใหญ่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปัจจุบันนะครับเป็นอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารบก เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้ก็คือประวัติเบื้องต้น ต่อไปนักเรียนนะครับจะได้ศึกษาในรายวิชา ที่ผมจะได้ทำการสอนต่อไปนะครับ